สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับไวรัสโรตากันนะคะ ไวรัสที่มักมาในช่วงฤดูหนาวค่ะ ไวรัสโรตาเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน ติดต่อกันง่าย เป็นแล้วสามารถเป็นซ้ำได้อีกค่ะ โดยมักพบในเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปี และสถานที่ที่พบมากนะคะ คือสถานเลี้ยงเด็กเล็กหรือโรงเรียนค่ะ โดยไวรัสโรตาเป็น RNA ไวรัส อยู่ใน Family Reoviridae ซึ่งสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงมักเป็น Human Rotavirus Group A Serotype G1 2 3 4 และ Serotype G9 พบได้มากรองลงมาค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2568 กรมควบคุมโรคได้รายงานเชื้อที่ก่อโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันมากที่สุดได้แก่ 1 โนโรไวรัส สายพันธุ์ G2 37.23% ค่ะ และ 2 Rotavirus พบได้ 24.47% ค่ะ โดยอัตราการเสียชีวิตในประชากรไทยพบ 0.2 รายต่อประชากร 100,000 คน การระบาดมักพบในช่วงฤดูอากาศเย็นและแห้ง ซึ่งจะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ของโลกค่ะ โดยมักเกิดกับเด็กเล็กอายุน้อยกว่า 5 ขวบมากกว่าเด็กโตค่ะ สำหรับอาการนะคะ หลังจากได้รับเชื้อ 1-2 วันแรกจะเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งแสดงว่าไวรัสโรต้านั้นอยู่ในกระเพาะอาหาร โดยบางรายอาจอาเจียนได้มากกว่า 7-8 ครั้งต่อวันค่ะ ถัดมานะคะจะมีอาการอ่อนเพลียทานอาหารไม่ได้อยู่ประมาณ 1 วัน กรณีที่อาการไม่รุนแรงอาการไข้และอาเจียนมักจะหายได้เองภายใน 2-3 วันค่ะ และอาการที่พบได้อีกคือมีไข้ขึ้นสูง บางรายสูงถึง 39 องศาเซลเซียส ทำให้เกิดอาการชักได้ค่ะ น้องจะมีอาการปวดท้อง ท้องเสีย ถ่ายเป็นน้ำตามมาเหมือนอาหารไม่ย่อย อุจจาระเป็นฟองมีกลิ่นเปรี้ยว เมื่อเชื้อโรคเคลื่อนจากกระเพาะอาหารไปสู่ลำไส้ค่ะ และอาจยังมีอาการท้องเสีย มีลม มีปัญหาการย่อยแลคโตสนานต่อไปได้อีก 1-3 สัปดาห์ค่ะ สัญญาณเตือนที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลมีดังนี้นะคะ 1. ซึมไม่มีแรง 2. คลื่นไส้อาเจียนมาก 3. ท้องเสียมาก 4. ปัสสาวะมีสีเข้ม ปัสสาวะน้อยหรือไม่ปัสสาวะเลยเกิน 6 ชั่วโมงค่ะ 5. มีอาการตาโหล ปากแห้ง ร้องไห้ไม่มีน้ำตา หรือเด็กเล็กจะมีกระหม่อมบุ๋มได้ค่ะ หากมีอาการดังกล่าวให้รีบพาไปโรงพยาบาลนะคะ สำหรับการติดต่อจะติดต่อเข้าทางปากผ่านการกินอาหารหรือน้ำที่มีเชื้อปนเปื้อน หรือเชื้ออาจปนเปื้อนมากับมือสิ่งของเครื่องใช้หรือของเล่นต่างๆค่ะ สำหรับวิธีการป้องกันนะคะ 1. ล้างมือบ่อยๆ ก่อนหยิบของเข้าปากและหลังเข้าห้องน้ำ 2. เช็ดทำความสะอาดของใช้ของเล่นเด็กเป็นประจำค่ะ 3. หลีกเลี่ยงการพาเด็กไปในสถานที่แออัด และสุดท้ายนะคะ รับประทานอาหารปรุงสุกสะอาดค่ะ สำหรับการรักษานะคะ กรณีที่อาการไม่รุนแรงสามารถใช้ยารักษาตามอาการได้ค่ะ เช่น 1. ยาต้านอาเจียน 2. ดื่มน้ำเกลือแร่เพื่อชดเชยการสูญเสียเกลือแร่ 3. รับประทานยาลดไข้ค่ะ และการรักษากรณีพบภาวะพร่องเอนไซม์แลคเตสนะคะ อาจพิจารณาเปลี่ยนนมเป็นนมที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสค่ะ สำหรับยาปฏิชีวนะไม่มีความจำเป็นต้องใช้เพราะไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ และอาจก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาตามมาได้ด้วยค่ะ สำหรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโรตานะคะ เป็นวัคซีนชนิดรับประทาน ปัจจุบันมี 2 บริษัทผู้ผลิตคือ 1. โรตาริก จะหยอด 2 ครั้งเมื่ออายุ 2 เดือนและ 4 เดือนค่ะ และ 2 นะคะ โรตาเทค จะหยอด 3 ครั้ง ครั้งแรกเมื่ออายุ 2 เดือน ครั้งที่ 2 เมื่ออายุ 4 เดือน ครั้งที่ 3 เมื่ออายุ 6 เดือน โดยคำแนะนำในการรับวัคซีนทั้ง 2 ยี่ห้อนะคะ คือครั้งแรกอายุไม่ควรเกิน 15 สัปดาห์ และครั้งสุดท้ายอายุไม่เกิน 8 เดือนค่ะ และทั้ง 2 ยี่ห้อนะคะ มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโรตาที่รุนแรงค่ะ ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากร้านยาสุณีเภสัช